สวัสดีนะครับพี่น้องที่เข้ามาชมนะครับ จะวันนี้ก็ถือโอกาสอวยพรให้กับ นายกทักษิณนะครับก็ถือว่าเป็นนายกที่ ดีที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยมีมานะครับอาจจะไม่ดีทั้งหมดนะครับอาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างฮะแต่ก็ถือว่า เป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งนะครับแล้วก็เป็นนายกที่ถือว่ามีผลงานที่ ดีที่สุดตั้งแต่ประเทศไทยเคยมีมานะครับ พอคนอื่นๆผมก็อาจจะดีบ้างแต่ก็ไม่เท่ากับทักษิณนะครับ ทักษิณนี่ถือว่าเป็นนายกที่ครองใจประชาชนนะครับขนาดไม่อยู่ประเทศมาเป็น10 ปีแล้ว ก็ยังมีคนกล่าวถึงมาตลอดนโยบายต่างๆที่เคยทำมาไว้นะครับทำเอาไว้ให้กับคนไทยนะครับ ทั้ง30 บาทรักษาทุกโรคทั้งกองทุนหมู่บ้านหลายๆโครงการนะครับ ในสมัยนั้น ถือว่าโครงการของทักษิณครองใจประชาชนจนได้รับการเลือกตั้งนะครับมาอีกสมัยหนึ่งนะครับนี่คือผลงานของนายกทักษิณชินวัตรนะครับขอทักทายอีกครั้งครับพี่น้องที่เข้ามาครับวันนี้ก็ พิเศษนะครับปกติวันศุกร์นะฮะวันนี้ก็คันปากนะมันมีเรื่องที่อยากจะออกมาพูดนะครับ ก็ขอให้ทักษิณนะครับ แข็งแรงนะครับแข็งแล้วก็แรงนะ <laughs> ก็ได้กลับประเทศไวๆนะครับถ้าทักษิณได้กลับประเทศผมก็คงจะได้กลับไปด้วยแหละครับ <laughs> ถือโอกาสแอบแปะไปด้วยนะแอบแปะทักษิณไปด้วยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับคนที่ทำให้ทักษิณต้องออกไปต่างประเทศก็คือคนที่ทำให้พวกผมก็ต้องออกมานี่แหละครับกลุ่มเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นศัตรูของประชาชนนะครับก็คือคนเดียวกันไม่ว่าจะเป็นศัตรูของทักษิณหรือศัตรูของภูผาเสรีหรือศัตรูของพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยอีกหลายๆคนนะครับที่ถูก ความอยุติธรรมเนี่ยมันไปย่ำยีนะฮะ เห็นข่าววันนั้นนะครับน้องแหวนนะครับ พยาบาลที่เป็นพยานคดี6ศพวัดปทุมนะฮะ ออกมาจากคุกได้ไม่ทันถึง1 วันนะครับต้องกลับไปคืนด้วย112ครับซึ่งเป็น คดีหาเหวเฮงซวยที่สุดในโลกครับไอ้มาตรา112เนี่ย เป็นคดีที่ คือถ้าไม่มีกษัตริย์ในจบเลยครับคดีนี้ คดี เฮงซวยที่สุดผมไม่อยากจะพูดรายละเอียดพี่น้องก็ฟังมาเยอะแล้ว112เนี่ย ผมไม่เป็นไรครับน้องแหวน เมื่อไหร่ประชาชนชนะเราก็จะเอาคืนให้หมดนะครับ สู้ครับพี่น้องก็อย่างที่อาจารย์สุรชัยเคยบอกมาตอนทำคลิปกับผมมาตอนวันศุกร์ที่แล้วนะฮะ มันก็จะสะสมคดีครับให้ออกคดีนี้พอออกจากคุกไม่ทันไรมันเอาคดีใหม่เข้าให้อีก ออกจากคดีเก่ามันก็ให้อีกเนี่ยสาเหตุที่อาจารย์สุรชัยหรือพวกผมต้องหนีออกมาอยู่ต่างประเทศเพราะอะไรก็แบบนี้ฮะ มันไม่ปล่อยนะครับโดยเฉพาะ112นี่มันเป็นคดีที่แกล้งง่ายที่สุดยัดให้เลยครับ112เนี่ย เพราะฉะนั้นที่พี่น้องที่อยู่ในไทยก็ระวังระวังไงเรื่อง112ครับพยายาม กระซิบกระซิบกันก็พอไม่ต้องไปโพสต์ไม่ต้องไปลงในโซเชียลนะครับโดยเฉพาะไลน์กลุ่มฮะอย่าไปใส่นะครับอย่าไปคุยอะไรกันเรื่องที่ผิดกับ112หรือเรื่องอาวุธเรื่องอะไรนะครับพอคุยกันเรื่องปกติหรือใช้รหัสคุยกันก็ได้นะฮะเช่น พวกคุยถึงเรื่องเจ้าเราก็ไม่ต้องใช้เรื่องแทนคำว่าเจ้าเลยเราใช้คำว่าหมาแทนหรือเหี้ยแทนก็ได้ <laughs> นะครับจะได้เข้าใจกันเอาว่ารู้กันนะฮะ หลังจากที่อวยพร ตะแมวนะครับให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ได้กลับประเทศไวนะครับผมก็จะคุยในเรื่องที่ เป็นเรื่อง ไฮไลท์เลยดีกว่า เรื่องที่ถกเถียงกันเรื่องที่พูดคุยกันในกลุ่มของพี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยนะครับซึ่ง มีความเห็นเป็น สองฝักสองฝ่ายนะฮะ เรื่องกับเรื่องกรณีของนายกปูที่จะไปขึ้นศาลนะฮะ ที่จะไปถูกศาลพิพากษาตัดสินอะไรเนี่ยในวันที่25เดือนหน้าเนี่ย นะครับ ก็มีสองฝักสองฝ่ายบอก น่าจะไปร่วมชุมนุมไปให้กำลังใจ อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่รู้จะไปทำไมตระกูลนี้ สู้ไม่สุด สู้ไปกราบไป นี่พี่น้องก็ไม่รู้จะไปทำไมคือทักษิณสู้อวยเจ้าอยู่นั่นแหละ ถ้าไม่อวยเจ้าเนี่ยจะไปช่วยอยู่ ก็มีสองฝักสองฝ่ายก็เป็นเรื่องปกติของผู้รักประชาธิปไตยคนเสื้อแดงครับจะมีเรื่องเถียงกันอยู่เรื่อยๆนะครับ พี่น้องก็ถามมาทาง หลังไมค์ผมก็ได้โพสต์ไปที่หน้า Facebook ของผมไปแล้วนะครับว่าผมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องออกไปชุมนุมออกไปให้กำลังใจนะครับยิ่งลักษณ์นะครับ ซึ่งพี่น้องก็ไปเปิดดูได้แต่ผมจะพูดให้ฟังอีกเพราะว่า บางทีคลิปนี้ก็พี่น้องจะเอาไปทำเป็น YouTube นะครับก็กระจายกันบางทีขี้เกียจอ่านฟังดีกว่านะฮะ ก็ในมุมมองของผมนะครับอันนี้มุมมองของผมซึ่งถูกผิดหรือพี่น้องจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอันนี้ก็ตามแต่นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นของฝ่ายประชาธิปไตยเรานะครับ ผมเห็นด้วยนะครับในการออกไปให้กำลังใจนะครับ พี่น้องบอกเอ้าไอ้ภูผาได้เป็นขี้ข้าทักษิณไปเป็น ขี้ข้านายกปูแล้วไงภูผาไปกราบเจ้าอีกคนหรือเปล่านะครับคือก่อนที่เราจะไปพูดคนอื่นกราบเจ้าหรือไม่กราบเจ้าเราต้องดูว่าเขาอยู่ในสถานะอะไรนะครับเขาทำอะไรอยู่ คือบางอย่างการต่อสู้เนี่ย มันทำเหมือนกันไม่ได้บางคนก็อยู่ในสถานะหนึ่งบางคนก็อยู่ในสถานะหนึ่งเราอยู่ในสถานะหนึ่งมันสู้ไม่เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าต่างคนต่างสู้ไป เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการไปให้กำลังใจยิ่งลักษณ์มันเกี่ยวครับเพราะว่าอะไร เราต้องอย่าลืมว่าทักษิณ หรือยิ่งลักษณ์ ก็เป็นคนที่ถูกระบอบเก่าระบบกษัตริย์เนี่ยกลั่นแกล้งเหมือนกันนะครับเราไม่ได้ไปสู้เพื่อทักษิณเราไม่ได้ไปสู้เพื่อยิ่งลักษณ์ เราสู้เพื่อตัวเองครับสู้เพื่อคุณนั่นแหละสู้เพื่อตัวเรานั่นแหละนะครับ แล้วพี่น้องจะหาโอกาสไหนนะครับที่มันจะเหมาะไปกว่าการที่เราจะออกไปพร้อมกัน ในวันนั้นนะครับ จะรอตอนไหนอีกครับพี่น้อง รอให้มันจับ ยิ่งลักษณ์ขังคุกก่อน หรือรอจะให้มันฆ่าแกนนำตายให้หมดก่อนแล้วเราค่อยออกไปกันนะครับแล้วเราจะเอาโอกาสไหนออกไปอีกเอาสถานการณ์ไหนออกไปคือการออกไปเนี่ยมันไปร่วมให้กำลังใจกันมันไปชุมนุมกันมันไม่ผิดกฎหมายแล้วคือใครจะมาบอกว่าเกิน5 คน 10 คนก็อันนั้นมันช่างแม่ง นะฮะ เราอาศัยเราให้ออกไปหาเพื่อนฝูงออกไปพบปะกันไปให้กำลังใจกันคนไปเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องเคยเห็นต่างประเทศไหมเวลาเขาไปเปลี่ยน เวลาเปลี่ยนแปลง การเมืองของแต่ละประเทศเห็นเปล่าครับไม่ว่าจะเป็นตุรกี อียิปต์ตุนิเซีย หรือหลายๆประเทศนะครับเขาออกไปแบบนี้แหละครับออกไปมวลชนที่ไม่มีการควบคุมนะครับมันเป็นมวลชนที่ควบคุมไม่ได้ เขาออกไปโดยตัวเขาเองไม่ได้มีการบังคับอ้าวพี่น้องปิดทำเนียบพี่น้องยึดสนามบินพี่น้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่ได้ครับคือต่างคนต่างออกไปให้กำลังใจ ซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายตรงข้ามมันกลัวที่สุดคือตรงนี้นะครับกลัวมวลชนจะออกไปโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร มันก็ออกข่าวมาโอ้โหออกข่าวมาดักก่อนเลยนี่คนที่มาเนี่ยถูกจ้างมันก็จะมีเสียงแบบนี้ ขอร้องพี่น้องอย่ามาร่วม ให้กำลังใจเลย มันก็ออกข่าวแบบนี้ทุกวันทุกวัน ไอ้พี่น้องเราเนี่ยผู้รักประชาธิปไตยเนี่ยมันเสียงบทมันจะแตกกันมันก็แตกกันแบบนี้ครับง่ายๆฮะ คือ แล้วก็จะไปโจมตีกันบอกว่านี่ไปสู้เพื่อทักษิณทำไมเนี่ยเขาเนี่ยหลอกเรามากี่ครั้งแล้ว หลอกไปสู้ไปก็กราบไป ก็ผมบอกไงว่าถึงเวลาเนี่ยต้องรวมตัวกันนะฮะ คือเมื่อก่อนผมก็ด่าทักษิณด่า นายกปูผมก็ด่าเรื่องไอ้ตอนสุดซอยอะไรผมก็ด่าเหมือนกันไม่ใช่ผมไม่ด่า ด่าเหมือนกันครับแต่เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องดูด้วยว่าคนไหนเป็นมิตรคนไหนเป็นศัตรูเราต้องแยกมิตรแยกศัตรูให้ออก ทักษิณกับยิ่งลักษณ์นี่ไม่ใช่ศัตรูของพวกเรานะครับ ศัตรูของพวกเรานู่นฝ่ายเจ้าฝ่ายระบอบกษัตริย์นู่นนั่นศัตรูเรา เพราะฉะนั้น ต้องออกไปนะอันนี้คือความคิดผมถ้าเป็นผมผมก็ออกไปแต่ส่วนพี่น้องจะไม่ออกไปก็เรื่องของพี่น้องมันก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่คิดดูสิครับถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นหรือมันมีสถานการณ์ที่มัน ทำให้มันมีการ ยืดเยื้อหรืออะไรนะมัน คนที่ไปร่วมชุมนุมมันจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยกูเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้เหมือนกับคนที่เขาไป ชุมนุมสมัย14ตุลาสมัย6ตุลา สมัยพฤษภาธมิฬสมัยคนเสื้อแดงฮะไอคนที่อยู่บ้านก็อยู่บ้านมันอารมณ์กับคนที่ไปชุมนุมมันคนละอย่างกันนะมันเห็นประสบการณ์จริงมันมีความผูกพันมันเหมือนอย่างผมเนี่ยผมก็เคยไปร่วมชุมนุมกับพี่น้องเสื้อแดงเมื่อปี53ผมก็ได้เจอเพื่อนๆสมัยนั้นที่ร่วมต่อสู้กันมันก็คุยกันรู้เรื่องไงเอ้ยเราเคยมาเจอตรงนู้นตรงนี้ มันมีความเขาเรียกความทรงจำในใจฮะความประทับใจและถ้าเกิดการต่อสู้ของพี่น้องเนี่ยนะครับที่จะไปให้กำลังใจยิ่งลักษณ์หรือครั้งต่อๆไปนะครับผมไม่ได้หมายความว่าเฉพาะครั้งนี้นะฮะ มันก็จะมีความประทับใจความทรงจำของตัวเองครับ ภารกิจทางประวัติศาสตร์เกิดลูกหลานถามมาเอ้าตอนนั้นพ่ออยู่ไหนแม่อยู่ไหนหรือคุณปู่คุณย่าอยู่ตรงไหน เราก็ตอบอย่างภูมิใจว่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพ่ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้น ไปช่วยทำตรงนู้นตรงนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราจะบอกเล่าให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานฟัง เราไม่ได้ไปสู้เพื่อชินวัตรนะครับอย่าลืมว่า ชินวัตรกับพวกเราไม่ใช่ศัตรูกัน เราไปสู้เนี่ยไปสู้เพื่อตัวเอง ไปให้กำลังใจเพื่อนที่เคยต่อสู้ด้วยกัน ไม่ใช่ว่าไปต่อสู้โอ้ ทักษิณยิ่งลักษณ์ทักษิณยิ่งลักษณ์มันไม่ใช่เราไปให้กำลังใจนะ ฝ่ายเดียวกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เข้ามาทักทายนะครับ เพราะฉะนั้นการออกไปในครั้งนี้นะครับไม่ได้ไปเพื่อยิ่งลักษณ์ไม่ได้ไปเพื่อทักษิณนะครับเราออกไปเพื่อตัวเราเองนะครับไม่ได้ออกไปเพื่อใคร ให้เข้าใจกันแบบนี้นะครับ บางคนถูกเขาแซวหน่อยถูกฝ่ายตรงข้ามมันไปหยิกหน่อยโอ้ยขี้ข้าทักษิณขี้ข้ายิ่งลักษณ์ แค่นี้ก็อายคนอื่นไม่กล้าออกไปซึ่ง ผมถามหน่อยเถอะครับว่า ประเทศอื่นที่มันเป็นประชาธิปไตยเอาอเมริกาสมมติอเมริกาที่ไอ้ทรัมป์ ได้เลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี ไม่เรียกท่านทรัมป์เลยไอ้ทรัมป์มาเรื่องของผมนะฮะก็คือ อ้าวทรัมป์นี่ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนที่เลือกโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นขี้ข้าทรัมป์หรือเปล่าวะ เขาเลือกเพราะนโยบายเหมือนกันประเทศไทยเหมือนกัน ไม่จำเป็นนะครับคนที่รักทักษิณต้องเป็นขี้ข้าทักษิณผม บางทีผมก็ด่าบางทีผมก็รักบางทีผมก็ชม มันก็เรื่องของผมนะ แต่คือมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นขี้ข้านี่มันเป็นสิ่งที่พวกสลิ่มหรือฝ่ายตรงข้ามมันโจมตีพวกเราไอ้พวกเรานี่ขวัญอ่อนนะครับโอ้ยเขาว่าเราให้เราจะไปเลยเราเป็นขี้ข้าทักษิณโอ้โห ไร้สาระนะครับเรื่องนี้ฮะ คนเสื้อแดงเราเนี่ยมันก็มี โรคขวัญอ่อนอยู่แบบนี้ครับพวกโดยเฉพาะที่อ้างว่า ก้าวหน้าครับก้าวแล้วก้าวไปไปนู่นไปไกลไกลเพื่อนไกลฝูงนะ ไม่ได้สนใจแล้วก็ถือโอกาสทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา เรื่องยุ้มยิ้มก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเสร็จก็ลืมว่าเราจะต้องสู้เพื่ออะไรสู้เพื่อประชาธิปไตย ลืมไปหมดครับหันมาทะเลาะกันเนี่ยโดยเฉพาะ ก้าวหน้าล้าหลังหรือ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรวมกันเป็นหนึ่งนะครับหลังจากการต่อสู้เสร็จแล้วเนี่ย ให้มันมาเป็นหนึ่งเดียวนะหลังการต่อสู้ค่อยมา คุยกันเปิดอกคุยกันขอโทษขอโพยอะไรก็ว่าไปแต่วันนี้เราต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวก่อนนะครับ การออกไปให้กำลังใจมันไม่ผิดอยู่แล้วนะพี่น้องก็ไปหลายๆกลุ่มหรือไป อย่าลืมกล้องถ่ายรูปไปนะครับ มันเป็นอาวุธสำคัญนะครับกล้องถ่ายรูปโซเชียล Facebook Live เตรียมถ่ายทอดส่งสัญญาณเลยครับ ทุกอย่างมันเป็นประวัติศาสตร์หมดนะครับผมเสียดายว่าผมไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเนี่ย จะได้ออกไป ร่วมแจมกับเขาไปเจอเพื่อนฝูงสมัย ไปเดินเล่นแถวลาดประสงค์แถวอักษะแถวอะไรนะคือไปเจอกัน ทักทายให้กำลังใจเอ้ยทำมาหากินอะไรช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้เราจะทำมาหากินอะไรมันได้ไปคุยกันนะครับมันไม่ใช่ว่าจะไปเฉพาะให้กำลังใจยิ่งลักษณ์อย่างเดียวมันไปเจอเพื่อนฝูงด้วยนะฮะ คิดกันยาวๆครับการต่อสู้มันอีกยาวครับมันไม่ใช่จบแค่ ตัดสินยิ่งลักษณ์จำคุกหรือไม่จำคุกนะครับ มันจะมีอีกยาวไกลครับ เราก็ไปรวมพลเราไปเจอกันแค่นั้นนะ ไปวางแผนกันนะครับ ไปให้กำลังใจกันนี่คือสิ่งที่ได้จากการที่เราไปให้กำลังใจ นะฮะ อย่าไปมองว่าไปนี่เพราะเราถูกจ้างก็คือพี่น้องผมเชื่อว่าพี่น้องเนี่ยไม่มีใครถูกจ้างไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เราผ่านมาเราต่อสู้มากี่ปีแล้วไอ้คำสบประมาทแบบนี้มันเจอมาเยอะแล้วครับ เพราะฉะนั้นในเรื่อง เล็กน้อยแบบนี้ถ้าใครไปหูเบา เชื่อพวกนั้นก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว นะครับ นี่แหละครับ ความเห็นของผมนะครับส่วนพี่น้องจะ เชื่อไม่เชื่อหรือเห็นไม่ตรงกับผมก็อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับเราเป็นประชาธิปไตย ผมก็มีข้อเสนอแบบนี้แหละว่าถ้าเป็นผมผมจะไป นะฮะ การต่อสู้นะครับมันมีอยู่หลายรูปแบบ ซึ่งแต่ละคนแต่ละตำแหน่งมันอยู่ในสถานะที่มันแตกต่างกัน บางคนก็อยู่ อีกระดับหนึ่งมันก็อาจจะวางตัวอีกระดับหนึ่งไอ้พวกเราอยู่อีกระดับหนึ่งว่าทำอีกระดับหนึ่ง นะสัญญาณอีกละ หาเรื่องทุกทีเลย <laughs> เวลาผมจะ Facebook Live เนี่ยไม่รู้ว่าเทวดาแถวนี้ไปรับสินบน ทางโน้นหรือเปล่า <laughs> เทวดา ไปนี่เนี่ยไปรับสินบนจากเทวดาเยอรมันหรือเปล่า ประเทศของเรานะครับ ก็เรื่องของยิ่งลักษณ์นี่ก็โอเคฮะ นี่มันมีเรื่องแบบที่ผมไม่ ได้ยินมาวันนั้น เรื่องไอ้ตู พี่น้องสัญญาณเป็นไงบอกด้วยนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องนี่หลายคนเลยผมก็ อ่านชื่อหมดนะครับไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับ <laughs> นะฮะ ก็คือ มีไอ้นายกปากหมาไอ้นายกตู เรียกมันนายกกระดากปาก ไอ้โจรกบฏไอ้ตู เมื่อวันนั้นผมก็ได้ยินข่าวบอกมันถามโอ้ยคนอยู่ต่างประเทศ ทำมาหากินยังไงอยู่ยังไงที่หนีไปอยู่ต่างประเทศนะ ไม่รู้ไอ้ประยุทธ์มันว่าเสียเปล่า ประยุทธ์ว่าเสียเปล่าอยู่ต่างประเทศอ่ะเอาผู้หญิงไปอยู่ในวังเยอะแยะ ตั้งฮาเร็มอยู่ที่ต่างประเทศนะประยุทธ์ถามใครบอกด้วยนะพวกที่หนีไปต่างประเทศนะเจาะจงชื่อด้วย เดี๋ยวมันสะเทือนถึงมึงเดี๋ยวมึงโดน112เว้ยประยุทธ์ หรือถ้าถามพวกผมนะครับถามคนก็มี ที่ไอ้จอมเพชรประดับเขาก็ตอบไปในช่องทางของเขาหลายๆคนก็ตอบนะครับว่ากินอยู่ไงผมก็จะตอบเหมือนกันนะครับว่าผมอยู่ยังไงกินยังไง พูดก็พูดไปคือ ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะพี่น้องนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับช่วยเหลือ พริกน้ำปลาข้าวสารอาหารแห้ง ก็ได้อยู่ได้ครับผมไม่ ดัดจริตไป หา ขุดเผือกขุดมันหรอกครับในแถวในตัวเมืองไม่มีเผือกมันนะครับก็ใช้ ซื้ออาหารปกตินะครับ ข้าวสารอาหารแห้งธรรมดาไม่มีอะไร อยู่ได้ก็เพราะพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยครับช่วยให้การสนับสนุน อยู่ไงก็อยู่ได้ครับ ไม่ได้อะไรมากมายยังเข้มแข็งยังแข็งแรงอยู่พร้อมที่จะไปร่วมกับพี่น้องต่อสู้ ตลอดเวลานะครับเมื่อถึงเวลาได้เจอกันแน่ครับ วันไหนลุกขึ้นสู้วันไหนลุกฮือนะครับบางทีผมอาจจะไปโผล่แถวนั้นก็ได้นะครับแต่ช่วงนี้ต้องให้พี่น้องเราตาสว่างกันทั้งประเทศก่อน ช่วยกันตาสว่างทำงานตาสว่างให้ความรู้กับพี่น้องไป เมื่อถึงเวลามันจะมาเองครับ บางทีเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเนี่ย ถึงเวลามันมาเองนะครับ บางประเทศนี่เรื่องเล็กๆน้อยๆการตายของคนบางคน มันก็เป็นชนวน หรือการที่เอารัดเอาเปรียบประชาชนการกดขี่ขู่เรียนมันสะสมสะสมบ่มบ่มไปเรื่อยๆนะครับบางทีมันจุดนิดเดียวมันติดนะครับ เหมือนที่ฝรั่งเศสนะครับที่เขาเปลี่ยนการปกครองได้เป็นจากกษัตริย์มาเป็นสาธารณรัฐนะครับเขาก็มันมีเรื่องแค่นิดเดียว เรื่องแย่งอาหารเรื่องอะไรกันหลายประเทศนะครับมันความอดอยากการกดขี่ ประเทศเราก็เหมือนกันนะครับพี่น้องไม่ต้องห่วง ก็ที่ผมบอกให้พี่น้องไปให้กำลังใจนายกปูวันที่25เนี่ยที่เขาจะตัดสินเนี่ย ก็ ไปนะครับ ใครว่างก็ไปให้กำลังใจนะครับเราจะรอโอกาสไหนล่ะมันไม่ใช่หาสถานการณ์กันได้ง่ายนะครับ ถูกก็บีบไปเรื่อยสุดท้ายถ้าเราไม่ให้กำลังใจกันไม่ออกไปร่วมกันนะมันก็จะเหมือนกับ ไอ้หม้อต้มกบอ่ะ ที่เขาเอากบไปต้มเนี่ย มันก็ร้อนๆไปเรื่อยๆร้อนร้อนร้อนทีนิดสุดท้ายกบมันคิดว่าเป็นน้ำอุ่นมันก็กระโดดหนีไม่ทันก็ตายหมดนะครับ ก็เหมือนกันพวกเรา นะ <laughs> มีพี่น้องบอกถ้าไปใส่เสื้อกลับด้านก็ตั้งค่ากล้องผิดนะครับผมไม่รู้ว่าตั้งค่ายังไงเดี๋ยววันหลังผมจะลองตั้งค่าใหม่นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็มีพี่น้องจะเอาไปทำ YouTube เดี๋ยวเสื้อมันจะกลับข้างถูกนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับพี่น้องที่มาทักทาย ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ มาคุยแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไว้วันศุกร์ค่อยจัดเต็มครับวันนี้ก็มา ทักทายโดยเฉพาะมันเป็นประเด็นนะครับเรื่องไง ความเห็นที่ว่าจะไปให้กำลังใจยิ่งลักษณ์หรือไม่ไปนะครับสำหรับผมผมบอกว่า ควรไปที่สุดนะครับโดยเหตุผลที่ผมได้เล่ามาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่น้อง ขอให้มีกำลังใจนะครับในการต่อสู้ต่อไปนะครับใกล้แล้วครับประเทศเรา ใกล้จะถึงจุดเปลี่ยนแปลงแล้วครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้อง สวัสดี ครับ